สวัสดีครับพบกับผมแจ็คเกษตรพัฒนานะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำชุดเร่งหัวมันสำปะหลังนะครับก็จะมี 4Tree นะครับช่วยเพิ่มธาตุอาหารและเร่งการเจริญเติบโตให้กับมันสำปะหลังของเรานะครับ และอีกตัวหนึ่งก็คือ อะมิโนแบล็คนะครับช่วยเพิ่มแป้งและน้ำตาลช่วยทำให้หัวใหญ่เปอร์เซ็นต์แป้งสูงนะครับและที่สำคัญเลยก็คือช่วยป้องกันเชื้อราในมันสำปะหลังทุกชนิดนะครับผม เรามาดูวิธีการใช้กันนะครับในระยะปลูกมันสำปะหลังนะครับก็มันสำปะหลังอายุ 15 วันก็จะใช้ 4Tree เนี่ยนะครับ 4Tree 1ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นตอนเช้านะครับมัน สำปะหลังอายุ 30 วันนะครับระยะที่ 2 ก็ใช้ 4Tree 1ช้อนต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นเหมือนเดิมนะครับ ระยะที่ 3 มันสำปะหลังอายุ 45 วันนะครับก็จะใช้ 4Tree 1ช้อน ต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นเหมือนเดิมนะครับ ระยะที่ 4 นะครับที่สำคัญช่วงนี้ช่วง มันสำปะหลังอายุ 2 เดือนครึ่งถึง 3 เดือนนะครับ ก็จะใช้ 4Tree 2ช้อนนะครับและผสมกับอะมิโนแบล็ค 50 ซีซีนะครับต่อน้ำ 20 ลิตรฉีดพ่นเหมือนเดิมครับผมก็ฉีดตามระยะนี้ไปทุกๆ 15 วันนะครับ ก็จะเห็นความตับดกใหญ่และหัวจะใหญ่หัวจะดกหัวจะหนานะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเชื้อรา โรคมันในมันสำปะหลังต่างๆก็จะไม่เห็นมีนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะทดลองใช้นะครับก็ทักเข้ามาได้ที่เพจเกษตรพัฒนาหรือ Facebook แจ็คปรินพัฒน์หรือโทรมาได้ที่เบอร์ 0996233982 ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาสำหรับวันนี้ผมก็มาฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับผม